เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับผม เริ่มออกมาให้เห็นแล้วนะครับ ครับหน้าแล้งก็ดูแลเรื่องน้ำจักหน่อยครับ หลายๆเลยครับผม หดหน่อยบ่พอครับ มือเดียวแห้งแล้วครับผม เลยขุดจักหน่อยครับ ขุดจะได้เก็บน้ำได้หลายๆแล้วก็เอาฟางมาคุ้ม สองมือเขาค่อยมาหดได้
กองบุญ บ้านปะตะวลี แก่นเก่ากับที่มีการ
นะครับ ถากรอบๆครับ ถากรอบๆให้มันเก็บน้ำได้หลายๆครับ หน้าแล้งครับพี่น้อง น้ำแห้งไวครับ ครับเดี๋ยวหาฟางมาคุ้มครับ ครับบ่าวโชคก็ให้น้ำไปนำขุดไปนำครับ หลุมใดมันเก็บน้ำบ่ค่อยได้ก็ขุดใหม่ครับ นี่ครับขุดประมาณนี้ล่ะพี่น้องหน้าแล้ง เอาเซเว่นมาหยัง ครับลดไปทีละต้นครับเฮ็ดไปทีละต้น ต้นใดนี่ครับพื้นเรียบแบบนี้ก็ขุดเลยครับ นี่ครับใบมันเริ่มเหี่ยวแล้วครับ สองมือไห้ทีนึงนี่บ่ได้ครับนี่ เพราะว่าน้ำมันเก็บได้หน่อยนี่ครับ มันจะเหี่ยว เอาโถกเลยมาขุดจังน้อยครับถากออก ถากรอบๆครับ นี่ครับแค่นี้ครับผม น้ำเขาก็ได้จำนวนเพิ่ม นะครับ เก็บน้ำได้หลายกว่าเก่าครับผม เอาฟางมาคุ้มครับบาดนี้ นี่ครับให้ไปทีละต้นครับเฮ็ดไปทีละต้น นี่ครับบ่มีปัญหาครับมื้อเช้านี่ซื่นคือเก่าครับ คือว่าขาดน้ำครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่แล้วครับ ที่ปลูกก่อนต้นนี้ก็ปลูกที่หลังครับเนี่ย ซุ่มที่ปลูกที่หลังก็ คือพี่น้องเห็นนี่แหละครับ กำลังติดครับ แต่ว่าถ้าบ่มีเวลามาดูแลเรื่องน้ำนี่ก็ตายได้ครับผม นี่ครับคือต้นนี้ก็ ก่อใหญ่แล้วครับปลูกตั้งแต่เดือนสิงหาคมครับให้นอแล้วครับผม นี่ครับที่ปลูกไม้นี่ก็ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยนอเริ่มออกแล้วครับเนี่ย นี่ครับออกแน่นอนครับ อันนี้บ่าวโชคก็เฮ็ดแล้วแล้วครับผมนี่ หลุมใดที่บ่ทันเฮ็ดก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ครับเนื้อที่ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีสอมแน่4-5ต้นครับมองนี้ อีกจักหน่อยนี่ก็แน่นครับผม บ่าวโชคปลูกระยะ2 คูณ 2 เมตรครับถือว่าทีครับผม นะครับประมาณนี้ครับผม